Google แบบใหม่ฮะอันนี้
มันรอคืออะไรคะ
โหเห็นแล้วเจ๋ง
สัตว์ปีกชนิดหนึ่งมันเป็นนกประเภทนกแร้งอ่ะนกอีแร้งนะคะ
ดูนะครับ เราสามารถที่จะเขียนคำ หรือว่า word บางคำลงไปได้โดยให้
อีแร้ง
Google Search ได้เลย อันนี้เฉพาะบน iPad นะ ไม่รู้ว่า ของแท็บเล็ตหรือ
มันมีขนสีดำแล้วก็มีจงอยปากที่ยาวนะคะ
โทรศัพท์ ยี่ห้ออื่นทำได้หรือเปล่านะฮะ ลองดูนะฮะ
พุทธิพันธ์ค่ะ ข้อดีดอค่ะ
เจ๋งไหม
Read คำที่ผิดคือ tiny ที่ถูกสะกดยังไงคะ
เอาใหม่ L O
Tiny
V
ถูกต้องค่ะ
E
ข้อ E ค่ะ วรัญญาค่ะ
love
ก็ไม่มาชดาทิพย์ค่ะ
เห็นไหม เจ๋งอ่ะ ชอบ ลองเล่นดูนะฮะ เผื่อ โทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตยี่ห้ออื่นทำได้
ตัวที่สะกดผิดคือ
เจ๋งเจ๋งชอบชอบ